เราคือผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจแท็กซี่ ในประเทศไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนเช่าขับ หรือคนเป็นเจ้าของรถ หรือ คนที่เป็นเจ้าของสหกรณ์แท็กซี่ทุกๆคนนะครับ ทุกคนคือเจ้าของ ทุกคนคือผู้ประกอบการธุรกิจ ธุรกิจนี้เป็นของคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เราจะให้คนต่างชาติมาเป็นเจ้าของในอนาคตอีกหรืออย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันนี้มันเกิดภาพลักษณ์และมันเกิดความชัดเจนขึ้นแล้วว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้ เขามาออกกฎกระทรวงให้รถยนต์ส่วนบุคคลหรือรถยนต์ป้ายดำมาวิ่ง รับจ้างผ่านระบบ application ของคนต่างชาติ นั่นหมายความว่าเราได้เสียซึ่งอิสรภาพให้กับคนขับรถรับจ้างของเราไปแล้ว และเราซึ่งเป็นเจ้าของผู้ประกอบการอาชีพแท็กซี่ เป็นเจ้าของผู้ประกอบการธุรกิจแท็กซี่ ที่เป็นเจ้าของหนึ่งคนหนึ่งคัน หรือจะกี่คันก็แล้วแต่ นั่นหมายถึงว่าเรายอมให้เขาเป็นเจ้าของอาชีพของเราไปแล้วหรือ เราจะยอมกันง่ายๆหรืออย่างไร เราจะไม่ออกมาต่อต้านร่วมกันหรือคัดค้านร่วมกันหรืออย่างไร หรือเราจะไม่ทำอะไรเลยหรืออย่างไร เพื่อที่จะให้เขาเป็นเจ้าของง่ายๆหรืออย่างไร นะครับ นี่คือเหตุผลง่ายๆว่าทำไมผมจึงขอเชิญชวนพี่น้องผู้ประกอบการธุรกิจรถแท็กซี่ในประเทศไทย คัดค้านและต่อต้านร่างกฎกระทรวงรถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อไม่ให้มาวิ่งเอาเปรียบพี่น้องผู้ประกอบการแท็กซี่ และเจ้าของรถแท็กซี่ และอู่แท็กซี่ และคนขับแท็กซี่ของเรา นั่นคืออาชีพของเรา พี่น้องรู้ไหมครับว่าการสูญเสียครั้งนี้เป็นการสูญเสียที่ใหญ่ที่สุดที่จะสูญเสียในอนาคตนะครับ ซึ่ง ธุรกิจผลประกอบการของประเทศไทยเรื่องของงาน นะครับ ธุรกิจรถแท็กซี่ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ มีมูลค่ามหาศาลในแต่ละวันมากนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย ต่อเที่ยววิ่งหนึ่งรถเอ่อหนึ่งคันต่อ ต่อการวิ่งนะครับ หรือต่อรายได้ที่ได้มา ก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท นี่คือรายได้มวลรวมของอาชีพธุรกิจรถแท็กซี่เรา ฉะนั้นเนี่ย มวลรวมตัวอะไรตัวนี้ถ้ารวมกันทั้งประเทศ จะตกอยู่ที่วันละ สองร้อย ล้านบาท นะครับ ถ้าเราเสีย นะครับรายได้ต่าง ตรงนี้ให้กับต่างชาติไป แล้วเราจะเหลือเงินนะครับ ไว้ให้กับลูกหลานเราในประเทศไทยอีกต่อไปหรือไม่ นะครับ ผมจึงขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนร่วมกันคัดค้านต่อต้านและหวงแหน นะครับ อาชีพธุรกิจของคนไทยไว้ ซึ่งเป็นให้กับ ลูกหลานไทยไว้ให้กับลูกหลานไทยนะครับ เพื่อให้ลูกหลานไทยเป็นเจ้าของต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราไม่สร้างเราไม่ ผลักดัน เราไม่กดดัน เราไม่ตอบโต้อะไรเลย เท่ากับเรายอมเขาไปโดยง่ายๆ พี่น้องทุกคน จะคิดอย่างไรนั้นผมไม่ทราบ แต่สำหรับผมยังรักและหวงแหนอาชีพนี้ไว้ให้กับลูกหลานคนไทย และลูกหลานของเราที่จะต่อยอดธุรกิจของเราต่อไป ขอเชิญนะครับพี่น้องทุกคนมาร่วมกันคัดค้าน มาร่วมกันต่อต้าน มาร่วมกันฟ้องร้องเอาผิดกับ application ต่างชาติ ที่จะมาครอบงำครอบคลุมเป็นเจ้าของธุรกิจของเราอีกต่อไปสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขอเชิญชวนผู้ประกอบการแท็กซี่นะครับที่มีเวลาร่วมหารือกันในวันที่ สิบสอง หรือวันเสาร์ที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เวลาตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป สถานที่ที่ได้คุยไว้ก็คือบริษัทไมด้าลิสซิ่งจำกัดนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ เรามีที่นั่งจำกัดไว้ที่ หกสิบละ หกสิบ คนนะครับ หรืออาจจะต้องลงทะเบียน ผ่านมายัง ระบบห้องไลน์ที่ผมจะวางลิงก์ไว้นะครับ ให้พี่น้องไปกดและไปติดตามลิงก์นะครับ แล้วก็ ตอบรับเข้ามา ผมจะได้ทราบจำนวนเก้าอี้ จะได้ตระเตรียมไว้ให้เพียงพอนะครับ เราจะมาพูดถึงฝ่ายกฎ ฝ่ายกฎหมายของเราที่จะช่วยเหลืองานเราด้วยนะครับสำหรับ การที่จะร่วมกันคัดค้านในครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ